สวัสดีครับ วันนี้บ้านสวนปันฝันจะมาให้ดูแปลงผักบุ้งนะครับ หลังจากที่โดนฝนไปเต็มๆสองอาทิตย์เลยนะครับ ประมาณสิบสี่วันเลยนะครับ คือโดนพายุนะครับ ประมาณ สองสาม ลูก ต้นล้มและ ไม่โตอย่างที่เป็นนะครับผม อย่างที่มันควรจะเป็นนะครับ นี่ครับ ปกติผักบุ้งอายุประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ วันตอนนี้นะครับ ต้องเก็บได้เลยนะครับผม เก็บผลผลิตได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่โตนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ฝนตกทุกวันไม่มีแดดนะครับ มันไม่สามารถสังเคราะห์แสงเองได้นะครับผม ทำให้มันไม่ค่อยเจริญเติบโตนะครับ ถึงแม้ผมจะใส่น้ำหมักลงไปทุกวันนะครับ แต่มันไม่มีแดด มันก็ไม่สามารถสร้างอาหารมาบำรุงต้นบำรุงใบเองได้นะครับผม ครับ เพราะมันไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหากท่านใดที่ไม่ติดใจเรื่องการทำผักบุ้งอินทรีย์หรือว่าผักปลอดสารพิษนะครับ สามารถนำปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงนะครับ ละลายน้ำหรือว่ายูเรียนั่นเองนะครับ มารดจะทำให้ต้นโตและอวบขึ้นได้นะครับ แต่ผมไม่ไม่ทำนะครับ เพราะว่าผมทำเป็นไรอินทรีย์นะครับผม แต่ตอนนี้ก็สามารถเก็บไปกินได้นะครับ เป็นผักปลอดสารพิษนะครับผม แต่ไม่สามารถนำไปจำหน่ายได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ขนาดตามที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างๆนะครับ นี่ครับ หญ้าขึ้นเร็วมากครับผม ประมาณสองอาทิตย์ครับ หญ้าเขียวเลยครับ ตอนนี้ตัดไปรอบนึงแล้วนะครับ หญ้า ตอนนี้หญ้าขึ้นโตงามกว่าผักอีกนะครับ ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ค่อยทำแปลงใหม่มาให้ชมกันอีกครั้งนะครับ แปลงที่สมบูรณ์จริงๆนะครับผม แปลงนี้ไม่น่าจะไหวแล้วนะครับ แต่ถามว่าสามารถกินได้ไหม กินได้นะครับ ปลอดสารพิษ ปลอดสารเคมีนะครับ เป็นผักอินทรีย์อย่างจริงนะครับผม อย่างแท้จริงเลยนะครับ นี่นะครับ เมื่อฝนตกชุกนะครับผม ตกทุกวันนะครับ แดดไม่ค่อยมีนะครับ นี่ครับ โรคก็มานะครับผม นี่ครับ เป็นโรคนะครับ แต่สามารถเก็บไปกินได้นะครับ กินได้ปกตินะครับผม แค่ไม่สามารถนำไปขายได้ แค่นั้นเองนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมแปลงนี้ก็จะเก็บไปแจกจ่ายนะครับผม และเก็บไว้กินในครัวเรือนนะครับ ก็วันนี้ช่องบ้านสวนปันฝันก็แวะมาถ่ายให้ดูเพียงแค่นี้นะครับ ถึงความเป็นไปของแปลงผักบุ้งนะครับ ว่าทำไมตอนนี้ถึง ยังไม่ได้ โพสต์ลงนะครับ เพราะว่ารอดูสถานการณ์นะครับ ซึ่งตอนนี้ ไม่น่าจะไหวแล้วครับ ตอนนี้ฝนยังตกอยู่เลยครับนี่ครับ จะเห็นได้ว่า เปียกนะครับ ครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องบ้านสวนปันฝันของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ